สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาล้างเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าเข้าไปในถังน้ำมันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับขวดนี้หกหกสิบห้าหกหกหกสิบบาทครับ รวมรวมส่งนะครับ ปริมาณก็สี่ห้ามิลลิลิตรนะครับ ถ้าซื้อที่ศูนย์ก็อาจจะอาจจะไม่ถึงครับ ประมาณสัก สักห้าสิบนะครับ สามารถเติมลงไปในถังน้ำมันได้ได้เลยนะครับ ผสมกับน้ำมันเบนซินอะไรก็ได้นะครับ นี่ผมเติมอ่า เก้าอ่าเก้าห้ามานะครับก็ใส่ลงไปให้ให้ให้หมดขวดเลยนะครับ เขย่า นิดหน่อยนะครับ พอน้ำมันคลุก คลุกเข้าเข้าเข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะไปลองประสิทธิภาพกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ